หน้าที่พลเมืองก็คือ ลืมไปแล้ว
หน้าที่พลเมืองที่ดีก็คือการเคารพกฎจราจรครับ
ใส่หมวกกันน็อกขับมอเตอร์ไซค์ก็
ไม่สร้างความเดือดร้อนเคารพสิทธิเสรีภาพของผู้อื่นค่ะ
รักษาความสะอาดครับ
เราเป็นผู้หญิงเราก็ต้องรักนวลสงวนตัวไว้เพราะว่าการรับผิดชอบตัวเองให้ปลอดภัยจากคนในสังคมที่ไม่ดี
การเป็นสุภาพบุรุษ การให้เกียรติผู้หญิง
เอาใจเขามาใส่ใจเราเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่มันควรจะมีครับ
การมีน้ำใจให้กันและกัน
พลเมืองนั้นมีหน้าที่ทำตามกฎหมายขยันขันแข็งขวนขวายรู้จักได้ผิดชอบชั่วดีมีความสามัคคีและเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่และครูบาอาจารย์ขนบธรรมเนียมประเพณีสิ่งที่ดีก็ควรสืบสานยอมรับในความต่างสร้างสิ่งดีๆให้สังคม
รายการพลเมืองตัวเล็กสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษาและ ThaiPBS สนับสนุนคนไทยให้ช่วยกันทำหน้าที่พลเมือง